นายกรัฐมนตรีครับนำแถลงข่าวผลการดำเนินการปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีรวมพลังคนไทยต้านภัยสแกมเมอร์กองบอกนะครับถึงผลการปราบอาชญากรรมไซเบอร์ เจ็ดพันสี่สิบสี่ คดีคืนเงินผู้เสียหายกว่า สามร้อยสิบสอง ล้านบาทผ่านโครงการ Money Cashback ที่ห้องประชุมแจ้งยอดสุขอาคารศูนย์ฝึกอบรมสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานการแถลงข่าวผลการดำเนินการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีภายใต้แนวคิดรวมพลังคนไทยต้านภัยสแกมเมอร์ United Thailand Against Scammer โดยมีนางสาวไตรสุรีไตรสรณกุลเลขาธิการนายกรัฐมนตรีมีพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมด้วยรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและมีผู้แทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาเข้าร่วมในครั้งนี้ ทางด้านของท่านนายกรัฐมนตรีเองครับได้บอกว่ารัฐบาลให้ความสำคัญอย่างยิ่งครับต่อการแก้ไขปัญหาอาชญากรรมทางเทคโนโลยีซึ่งสร้างความเสียหายต่อประชาชนและระบบเศรษฐกิจของประเทศไทย ก็ได้ประกาศให้การปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเป็นวาระแห่งชาติโดยคณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และก็สั่งการให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติครับเร่งรัดดำเนินการอย่างเป็นรูปธรรม ทั้งนี้พลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้รายงานผลการปฏิบัติว่าในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมถึง แปด พฤศจิกายนที่ผ่านมาครับมีผลการจับกุมคดีอาชญากรรมทางเทคโนโลยีรวม เจ็ดพันสี่สิบสี่ คดีผู้ต้องหาเนี่ย เจ็ดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ คน โดยเป็นคดีสำคัญระดับเครือข่าย เก้าสิบ คดี ผู้ต้องหาอีก สามร้อยสิบห้า คน คดีเกี่ยวกับซิมผีและบัญชีม้า เจ็ดร้อยเก้าสิบห้า คดีครับมีผู้ต้องหา เจ็ดร้อยห้าสิบเก้า คนและยังมีคดีที่เกี่ยวกับการพนันออนไลน์อาวุธปืนและอาชญากรรมบนโลกไซเบอร์อื่นๆอีกกว่า สามพัน คดีพร้อมทั้งมีการสกัดกั้นการเดินทางออกนอกประเทศของคนไทยที่ถูกล่อลวงให้ไปร่วมขบวนการสแกมเมอร์ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ครั้งรวม สองร้อยหนึ่ง คนด้วยกัน ทางด้านของการเยียวยาผู้เสียหายนะครับโครงการ Money Cashback สามารถคืนเงินให้กับผู้เสียหายได้แล้วกว่า สามร้อยยี่สิบสอง รายรวมเป็นเงินเนี่ยมูลค่ากว่า สามร้อยสิบสอง ล้านบาท โดยเฉพาะวันนี้ครับมีผู้เสียหาย สามสิบเอ็ด รายที่เดินทางมารับเงินคืนในงานก็รวมเป็นเงินกว่า สิบสี่จุดหก ล้านบาทนอกจากนี้นะครับยังมีการปิดกั้นเว็บไซต์และแพลตฟอร์มที่เกี่ยวข้องกับการพนันออนไลน์และการกระทำผิดกฎหมายอื่นๆรวมกว่า สามหมื่นแปดพัน ยู อาร์ แอล ด้วยกันแล้วก็บัญชีสื่อออนไลน์กว่า แปดพันแปดร้อย ครั้งครับรวมถึงการตรวจสอบเสาส่งสัญญาณและสายสัญญาณอินเทอร์เน็ตตามแนวชายแดนอีกกว่า หนึ่งพันหกร้อย จุดเพื่อเป็นการป้องกันการนำไปใช้ในกิจกรรมที่ผิดกฎหมาย ภายในงานครับมีการจัดแสดงผลการดำเนินงานใน ห้า โซนหลัก ซึ่งโซนที่หนึ่งเนี่ยเป็นเรื่องของ War Room ศูนย์ต่อต้านการฉ้อโกงออนไลน์ ที่ทำงานร่วมกับธนาคาร ผู้ให้บริการโทรคมนาคม และหน่วยงานด้านการเงิน เพื่อเร่งระงับความเสียหาย และติดตามเงินคืนให้กับประชาชน โซนที่สองครับเป็นโครงการคืนเงินให้ผู้เสียหายครับ Money Cashback และโซนที่สามเป็นเรื่องของผลการปฏิบัติงานของกองบัญชาการต่างๆ และเครื่องมือประชาสัมพันธ์ ก็คือเตือนภัยไซเบอร์ อย่างเช่นแอปพลิเคชัน Cyber Check และโครงการ Cyber Vaccine เพื่อให้ประชาชนรู้เท่าทันภัยออนไลน์ โซนที่สี่ครับเป็นการบรรยายพิเศษนะครับโดยพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ และในโซนที่ห้าครับประกาศเจตนารมณ์ร่วมรวมพลังคนไทยต้านภัยสแกมเมอร์ ห้า โซนด้วยกันครับในงานนี้ นายกรัฐมนตรีครับย้ำว่ารัฐบาลเนี่ยจะสนับสนุนสำนักงานตำรวจแห่งชาติอย่างเต็มที่ครับเพื่อที่จะยกระดับการปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีให้มีประสิทธิภาพมากที่สุด พร้อมขอความร่วมมือจากทุกภาคส่วนนะครับให้ร่วมกันแจ้งเบาะแส แล้วก็ช่วยกันสร้างภูมิคุ้มกันในสังคมออนไลน์ ขอให้ประชาชนเชื่อมั่นว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจะปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถเพื่อความปลอดภัยของประชาชน และเพื่อให้สังคมไทยปลอดภัยจากภัยสแกมเมอร์ได้อย่างแท้จริง